วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงแรมประจักษ์ตรา นายกอบเกียรติ กาญจนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธาน ในการประชุมชี้แจงแผนบูรณาการเพื่อการปรับปรุงคุณภาพลำน้ำห้วยหลวง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีหน่วยงานเข้าร่วมรับฟังประกอบด้วย สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ เก้า สำนักงานเกษตรจังหวัด และอุตสาหกรรมจังหวัด ทั้งนี้ลำน้ำห้วยหลวงซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี โดยลำน้ำห้วยหลวงและลำห้วยสาขาไหลผ่านชุมชนทั้งในเขตเมืองและชนบท ซึ่งลุ่มน้ำห้วยหลวงครอบคลุมพื้นที่ถึง สิบสาม อำเภอของจังหวัดอุดรธานี ถือว่าเป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่ มีปริมาณน้ำไหลผ่านตลอดลุ่มน้ำถึง สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคการประมงและการเกษตรกรรมด้วย โดยปัจจุบันพบว่าคุณภาพของลำน้ำในลำน้ำห้วยหลวง มีสภาพเสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะรุนแรงยิ่งขึ้น โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายเสนีจิตตเกษม ได้ประกาศและลงนามนโยบายปรับปรุงคุณภาพน้ำลำน้ำห้วยหลวง และได้จัดทำแผนบูรณาการขึ้นมา เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำในลำห้วยหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา